แฮร์พีชสายคาดไร้กิ๊บใส่สบายค่ะสำหรับสีที่ออมใส่นะคะจะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะแนะนำเลือกสีให้ใกล้เคียงกับผมจริงมากที่สุดนะคะเวลาใส่ถึงจะเนียนค่ะสำหรับวิธีแรกนะคะออมก็จะวาง hairpiece ลงไปบนศีรษะแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะเกลี่ยผมจริงออกมาเพื่อปิดขอบ hairpiece ค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะมีหวีปลายแหลมเนาะก็ใช้เกลี่ยออกมาได้นะคะอันนั้นจะง่ายกว่าค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็หวีจัดแต่งทรงค่ะออมแนะนำนะคะหวีเกลี่ยผมจริงของเราด้านบนให้ปิดตัวสายเอ็นนะคะที่คาดอยู่ด้านบนด้วยนะคะเท่านี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีผมที่ยาวขึ้นนะคะดูหนาขึ้นแบบนี้เลยค่ะวิธีต่อไปนะคะก็คือจะมัดผมก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยวาง hairpiece สายคาดค่ะแล้วก็ปล่อยผมจริงออกมาค่ะวิธีนี้ก็ง่ายเช่นกันนะคะ hairpiece สายคาดรุ่นนี้นะคะจะไม่หนามากค่ะสำหรับใครที่ผมสั้นนะคะออมแนะนำใส่สองแพรจะเนียนกว่าค่ะหากใส่หนึ่งแพรอาจจะดูบางไปนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ผมค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะคะอยากได้ไปเสริมความหนาเสริมความยาวให้กับผมนะคะสามารถใช้หนึ่งแพรได้เลยค่ะวิธีการใส่ hairpiece ให้เนียนนะคะถ้าเราใส่เป็น hairpiece ผมตรงค่ะออมแนะนำว่าหนีบผมจริงของเรานะคะให้ตรงเหมือนกับตัว hairpiece ด้วยเวลาที่ใส่ถึงจะเนียนค่ะแต่ถ้าเราใส่แบบผมลอนเราก็ทำผมจริงของเราให้ลอนด้วยนะคะ